โอ้ยเลยสิออกดัง
โอ้ยดึงดึงขาไว้นะครับดึงขาไว้นะ โอ้โหอุ้มแม่โอ้ย นอนธรรมศาสตร์เนาะ ซาดคัก อ่าปลาดุกแล้วครับปลาดุกแล้วเกีย นะครับกองเชียร์กันมากนะครับเนาะ อ๋อนะครับเตรียมตัวนะครับ อ่าช่องแหงขึ้นอ่าหนึ่งแล้วครับผม อ้าวระวัง จัดไป บาทแรกแหกมันมันมันครับสะดุ้ง ทางไหนครับทางไหน โอ้ย น้ำเลือกสาใจดี เอานะครับมันมันกันนะครับทุกคน เพราะน้ำเลือกอีกแล้วนะครับเนาะ มาแล้วครับติดมาแล้วครับปลาขาวโอ้ตัวใหญ่ครับ ปลาขาวแม่บักไงเลยนะครับเนาะ โอ้ตัวปลาขาวแม่ นะครับ นะครับมีแหอะไรดึงลงไปครับ มีแหอะไรดึงลงไป พื้นที่ว่างนะครับเนาะ ช่วงแรกๆยั่งนะครับช่วงแรกๆยั่งนะครับโอ้โหนะครับ ยั่งยั่งครับบาทแรกนี่ป่ายังมันตื่น ทางไหนครับสิเอาตัวใหญ่ขึ้นก่อนตัวแรก ผมว่าเขาแท้นะครับเนาะมันเป็นเป็นเฮอะเป็นอันหญ้าอยู่ข้างบนนะครับหญ้าลอยน้ำนะครับเนาะอยู่หุ่นเนี่ยนะครับป่า ส่วนไหล โอ้ยยอมใจนะครับเนาะ บัดว่าน้ำบ่ลึกนะครับเนาะว่าเอาตัวหัวเรียบ นะครับ โอ้ผมนะครับยังบอลอยู่ครับบอลอยู่ ยังบอลเสยอยู่นะครับเนาะ ทางไหนสิทางไหนสิกรีดก่อนทางไหนสิกรีดก่อนนะครับเนาะ ไปยังโอ้สะดุ้งไง โอ้ผมนะครับสะดุ้งไง โอ้ไปแล้วครับสะดุ้งโอ้ยัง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 นะครับเนาะสะดุ้งเนี่ยนะครับ โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว ไปยังเนาะ ไปยังเนาะ โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับนี่ ปลาปลาบึกบ่ครับ ปลาบึกโอ้โหนะครับเนาะ ปินทองลางางแล้วโอ้ยังยังยังสู่ครับยังสู่โอ้โห มาแล้วครับหนึ่งตัว ปลาบึก ครับมันแม่นบึกกับสวายนี่แหละเบิ้งบออก นะครับเนาะ ปลาบึกแหละครับหางไงๆนั่น บึกคือสวายวะโอ้สวายสวาย ปานหูป่าปะนั่น <laughs> มาก็จะว่าปลาบึกมันหางไงนะครับผมก็บ่มั่นใจกันนั่นก็ได้ เอามาแล้วครับปลาขาวครับปลาขาว อ่าปลาขาวกับปลาครับเก็บไปครับ ยังยังครับป่ายังยังงงอยู่นะครับเนาะ แม่นครับป่ายังงงอยู่เอ้าเขาเจ้ามาเฮ็ดหยังวะสั่น โอ้สะดุ้งใหญ่เพิ่นก็ได้อยู่นะครับเนาะ เดี๋ยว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  สะดุ้งใหญ่ป่าอย่างเนาะเนาะ มันของเงียงนะครับเนาะน่าจะเป็นปลาสวายนะครับเนาะ ผ่านไปนะครับห้านาทีหกนาทีนะครับเนาะ เห็นขึ้นสองสามตัวปลาใหญ่นะครับ ทั้งนี้บ้าง ครับ ก็ถือว่าข้างฟังยังมีหญ้านะครับเนาะยังมีมีหญ้าให้ปลาส้นอยู่นะครับเนาะ แล้วก็มีอ่าปลายไม้น้ำนะครับเนาะ ปลาก็ต้องเข้าแน่นอนแหละครับไม่ต้องไปสงสัยนะครับ เป็นจังไหนเนาะสะดุ้งทั้งนี้เนาะ ป่าบ่ท่านมาเลี้ยวโค้งบ่ครับ เดี๋ยวก็มาเข้าโค้งป่ากันได โอ้ยพ่นน่ะ มันยังบ่อนอยู่นะครับเนาะอยู่กลางน้ำเลย ตองไก่ครับตองไก่ โอ้โหครับ ตองไก่ครับตองไก่ เอาดีๆครับเอาดีๆกำลังเข่าโค้งแล้วป่ากำลังเข่าโค้ง เรียบร้อยแล้วครับตักได้แล้ว เป็นยังไงวะครับนี่ สุด บุ้ยทาหมุดหลับสุดยอด ปลาเขาโค้งละตัวนึงนะครับปลาตองนะครับเนาะทั้งนี้คือปลานั่นเข่าแท้หลังคือโค้งไหม เป็นแต่มันหมุดอยู่มันแดดแดดเนาะ ได้แล้วป่ะโอ้ เออปลายังนะครับนั่นน่ะ ปลาบึก
อย่าเพิ่งว่าท่านใส่ของ
ผมว่าแมน ปลาขาวปลาขาว เบยครับ โอ้ย เขายังโอ้โหเรียบร้อยครับ ป่ายังวนอยู่ครับป่ายังอยู่เลิกๆอยู่นะครับเนาะ มันยังห่างนะครับเราสะดุ้งห่าง โอ้นั่นคนนะครับโอ้ยมันป่า ลูกปลาตองนะครับ ครับ แม่บ้านมานะครับมาแต่ลูกส่งลูกมาดูแลเราก่อน ฟังพุ่นก็เงียบนะครับเนาะแหแหบ่ไหลนะครับเนาะแหบ่ไหล โอ้ยังยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ อู้นะครับเนาะ
ไปแล้วมันบ่แฟนคอย
อ๋ออ๋อดินดิน ดิน เห็นมัน โอ้นะครับ
ว่าเพิ่นเข้าใจผิดว่าเจ้าเป็นแอนอรดี เขาใจผิดว่าข่อยเป็นแอนอรดีบ่คือกันแท้ เขาเจ้าก็คือมาบอกเพิ่นว่าเจ้าบ่แม่นแอนอรดี
นี่ปลาตองนะครับตองน้อย ตองไก่แล้วครับแต่ว่าตัวน้อยมั้ง โอ้ได้แล้วครับนี่ครับปลามันคำเจริญเนี่ย นะบัตรอร่อยครับเพิ่นว่า จับไปดีนะครับใหญ่มันดินเด้อ มีหลุดมือเด้ แหฟังยังยังบ่เข้าแหฟังยังบ่เข้าวางสิละ ทางไหน เอาตัวพวกนึงอยู่หันปลาข้าวไปยัง ปลาข้าวบ่โอ้ มันอยู่ไก่บ่ซุ่มบ่หอบ่ถึง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาได้แล้วได้แล้ว ช็อตเด็ดช็อตเด็ด ใจเย็นครับใจเย็น โอ้ยโมเมนต์โมเมนต์ปลาปลาสบายปลาสบาย สบายครับสบาย
โอ้ยเลยสิออกนาง
โอ้ยดึงดึงขาไว้นะครับดึงขาไว้นะ นะสบายหรือมั้งครับนี่ สายให้ปลาบึกบ่หูนะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เรียบร้อยนั่นแหละครับ เออลงถุงยางเรียบร้อย โอ้ยพูดนะครับนะเข่าเผาครับเข่าเผา โอ้ โอ้ โอ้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 อุ้มแม่โอ้ย เขาฟังแล้วครับเขาฟังแล้ว อ๋อนะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งใบแดงหายใจอิ่มเลยนะครับบาทเนี่ย อันผู้ เก็บปลาขาวกะสู้ๆนะครับเด้อพูดได้ปลาขาวกะเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวก็ได้ครับเดี๋ยวก็ได้ โอ้ จนได้ปลาธรรมชาติระบาดเนี่ย
เอาหนอนธรรมชาติเนาะ
ชาติคัก อ่าปลาดุกแล้วครับปลาดุกแล้วเกีย
หมดแล้วปีซ่านี่
โอ้ย
ข่อยบ่ถือข่อยเมีย ตานตัวคันเป็นแนวนี่บัญชายังบ่เป็นจังซี่เนาะ